เอาละครับก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยแล้วกันนะฮะมาพบกับผมเมเก้เมน้อย เราจะมาตกปลา ใช่ ตกปลาแล้วไม่ต้องสนใจไอ้หนูตัวนี้นะ อิช ไม่โดนหมากัด เราก็จะไปตกปลากันเลยตกปลาแถวบ้านนี่แหละไม่ได้ไปไหนไกล ถ่ายคนเดียวถือกล้องคนเดียว ตัดต่อด้วยตัวคนเดียว ทำทุกอย่างคนเดียว ใช่ มันเช็คยากเย็นและลำบากแสนเข็ญ อดีตคอกวัว ตัวสับตกไปนี่เป็นเรื่องเลย หลอดข้างๆที่เยอะๆ ตรงนี้อันตรายสุดแล้ว นี่ในหลอดนี้มีชโดด้วยนะ แป๊บหนึ่ง เสียโทรศัพท์ตกชิบหายเลย ก่อนที่จะไปก็ ขอดูเบ็ดที่โยนทิ้งไว้หน่อยแล้วกัน ก็โยนไว้เล่นๆโอ้โดนแดกไปแล้ว เดี๋ยวเดินดูมุมตกกัน ตรงไหนดี เดินเข้าไปข้างในแล้วกัน ลูกคอกเห็นไหม เนี่ยลูกคอกไง ลูกคอกไปชั่น ไปกันต่อ เราก็จะใช้เป็นเหยื่อไส้เดือนกับเบ็ด ไม่รู้ว่ามีปลาหรือเปล่าก็เคยไปตกอยู่นะ นั่งตก2 ชั่วโมงกว่า ไม่แดกสักตัว หาเหลี่ยมตั้งกล้อง เหลี่ยมนี้ เหลี่ยมนี้ แป๊บนึงเคลียร์เหลี่ยมก่อน เอ้ยตั้งสิเว้ย เอ้ย ตั้งยากเลย ตรงไหนตั้งได้มั่งอะ ก็อยากตั้งไว้ตรงนี้แต่มันไม่มีอะไรมากันตรงเนี้ย ตั้งไว้ตรงนี้ เอ้ตรงนี้น่าจะตั้งได้นะมั้ง โอ้ยหาล่วง ไม่ได้อะ เหลี่ยมไม่มี งั้นก็ถือกล้องแม่งอย่างเงี้ยแหละ เราก็จะใช้เป็นเบ็ดเบอร์เล็ก นี่เห็นไหมเบ็ดเบอร์เล็ก แล้วก็เกียร์ไฟเดือน ไปขโมย ป๋องใส่อาหารหมามา ไส้เดือนขุดแถวบ้านนะไม่ได้ไปเอามาจากไหนเลยนี่ก็แถวบ้านเลยแหละ ก็ให้ เกี่ยวมันดีๆ ไม่ต้องใช้หมดตัวก็ได้ แต่ไส้เดือนเยอะ ใช้ไม่ นี่เอาเหลือประมาณนี้ แล้วก็ หย่อนลงไป กระสงงั้นหรือ มันจึงยากเย็นและแสนเข็ญซะเหลือเกิน จ่อยยังฮะ มันยากเลย เฮ้ยทำไมมันลงไปแล้วมันโดนอะไรกินนะ วางเบ็ดหาที่ตั้งกล้อง นี่ก็ไปเอาที่ตั้งกล้องก่อน มันก็ไม่เชิงที่ตั้งกล้อง <laughs> เราก็จะทำการประดิษฐ์มาประดิษฐ์เองเลย ลูกกอกกระฝงนี่แหละ อาจารย์เนี่ยไป ฝูงเล็กน่าจะโดนแดด พี่ไม่หารังปวก นี่รูที่ไปขุดมา ขุดไฟเดือน ทำอะไรก็ได้ น้องโง่ นั่งเล่นแต่โทรศัพท์ทั้งวัน นี่ก็ อีก ไงครับจิ๋วเหลว นี่ก็รูขุดไฟเดือนเนี่ย ก็นั่งขุดตั้งนาน ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านต่อจากเมื่อกี้นี้นะฮะ ผมก็หิวนิดหน่อยก็มาหาอะไรกิน เป็นหมู มันไม่มีที่ตั้งกล้องอ่ะหาไม่เจอ งั้นก็ นี่เลยแล้วกัน ถ้าล่วงก็ชิบหายถ้าไม่ล่วงก็รอดไป ก็หมูทอดโง่เนี่ยแหละ มันยากอ่ะ ตั้งอย่างนี้พอได้ไหม น่าจะพอได้เหรอ แป๊บหนึ่งขอเวลาตั้งกล้อง น่าจะได้ ก็หมูทอด หมูทอดโง่ๆนั่นแหละ ก็ผมเป็นคนชอบกินหมูนะ ยิ่งซอสอะไรอีกหมูคือสิ่งที่อร่อยที่สุด และอาหารต่อไปก็คือมาม่าใช่เราจะกินหมูกับมาม่า เพื่อให้สารอาหารครบถ้วน มาม่าสองซอง หมู หั่น อันนี้เอาใส่กับมาม่านะ ต้มไปพร้อมกับมาม่าส่วนอันบนก็เอาไปทอด มันค่อนข้างที่จะยากเวลาทำ เพราะมือเดียว ขี้เกียจทำเป็นหมูสับอ่ะมัน ใช้เวลาค่อนข้างนานแล้วครกมัน เขียงมันกาก มันหัง ไม่ต้องถามนะฝีมือใคร ทีเดียวขาดครึ่งอ่ะ นี่ไอ้น้องนี่มันก็กวนส้นตีนให้เหลือเกิน ไปทอด ก็เราก็ได้เตรียมน้ำมันไว้แล้ว ไม่ยังใส่อะไรเยอะ แค่ไปทอดมัน แล้วยังไงก็กินกับมาม่า
เอา ใครก็เอาไอ้ที่แตกนะลูก
นะ
ไอ้เนี่ยใครก็ทำก็แตก
ก็ ใส่ขนม น้ำมันเปิดกล้องก็เลยดับ รอบฟรีมันจะมาเกะกะอะไรตรงนี้
ต้มให้กินด้วย
ต้มเอง
ไม่
นี่ก็ต้มเป็น
เป็นพี่ภาษาแหละ
ต้มเอง น้ำเยอะเกินไปป่ะ มันจะเยอะเกินไป โอเคโอเคนี่แหละ ก็เอาหมูใส่ลงไปเลย คนทำทำคนเดียว ถ่ายคนเดียว ก็อย่างที่บอกไปต้นคลิป ถ่ายคนเดียว นั่งตัดคนเดียว ทำคนเดียว อะไรเยอะ เห็นใจก็ช่วยฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยแล้วกันนะ ครับผม แล้วที่ใส่น้ำมันมันไปไหนวะ ก็ยกแม่งออกมาเลย เอานี่ไปใส่ จุด ไฟแรงไปเลย ต่อไปก็มาม่า มาม่า เดี๋ยวก็ขอตัดไปตอนที่ทำเสร็จกันเลยแล้วกันแหละเนาะ ติดตามด้วยนะ ก็ต่อจากเมื่อกี้เราก็ได้ทำเสร็จเป็นที่เรียบร้อย มาม่าต้มโง่ๆ ใช่ กับน้ำขนม แล้วก็มาม่า แล้วขอกินเสร็จก่อนนะ เดี๋ยวค่อยไปดูเบ็ดกัน บาย ก็หลังจากที่ เราได้กินข้าวแล้วก็นั่งขี้เกียจมายาวนาน แล้วก็มาตรวจเบ็ดต่อ นั่งขี้เกียจมา 3-4 ชั่วโมง หรือ2ก็ไม่รู้ ไม่ได้ดูนาฬิกา แต่นั่งดูมังงะอยู่ ตอนนี้ก็ยังขี้เกียจอยู่ แต่ยังไงก็ทำคลิปหน่อย โอ้ย ยังไม่ได้เก็บกวาดเลย แล้วก็ไม่อยากจะทำด้วย มันเยอะ ฮัลโหล เบ็ด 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 เอ้า เอ้า นึกว่าเรียบร้อยไปแล้ว ยังไม่กินเหมือนเดิม โอ้ เราจะมีอะไรให้กินบ้างไหมเนี่ย เดี๋ยวก็โดนชะโดแดกไปหมดแล้ว มันจะมีชะโดใหญ่อยู่ตัวหนึ่งนะตัวเบิ่มเลย ใหญ่มากด้วย ปกติจะเห็นมันไล่กัดปลาไปทั่วนะตั้งแต่ตรงนี้ ไปถึงนู่น บางทีก็อยู่หัวมุมตรงนู้นน่ะ นู่นเลยนู่นไกลๆนู่นน่ะ แล้วก็ตรงนี้นะ นี่แล้วก็นู่นทางนู่น ไปไกลๆทางนู่นน่ะมันจะมี หลอดไปเรื่อยๆมันจะมีชะโดใหญ่ล่าอยู่ในเนี้ย ตัวหนึ่ง หรือไม่ก็สองตัวนี่แหละแล้วก็ลูกชะโดตัวเล็กๆสักโล2 โล ชะโดใหญ่น่าจะเกิน7 โลไปแล้วล่ะ มันอยู่ในนี้นานมากแล้วเคยวิทน้ำขึ้นรอบหนึ่ง คือแล้วได้ชะโดใหญ่ประมาณ5 โลมั้ง ประมาณ5 ตัว ในเนี้ย ชะโดใหญ่นะแล้วก็เอาขึ้นไปน่าจะจับไม่หมดแหละ เพราะโคลนมันเยอะ โคลนมันเยอะด้วย จะให้ทำยังไงโคลนมันเยอะ จับไงก็จับไม่ได้ ช็อตโดนะแต่มันก็หนีไม่ได้มันมีตัวหนึ่งหรือ2 ตัวนี่แหละ แต่มันชะโดเยอะมาก เดี๋ยวค่อยมาดูเบ็ดต่อ แค่นี้ ก็ต่อจากเมื่อกี้ ผ่านมาหลายชั่วโมง ผมก็ได้ไปย้ายเบ็ดมาหลายครั้ง ปลามันก็ไม่กินสักที ผมก็ย้ายไปทางนู้น แป๊บหนึ่งปรับแสงก่อนมองไม่เห็น มืดเกิน ผมก็ได้ย้ายไปนู่นทางนู้น แล้วมันก็กินรอบหนึ่งฮะแต่ไม่ติดตัวใหญ่ด้วย สัก2 โลได้ เป็นปลาช่อน ในนี้มีแต่ตัวใหญ่นะตัวเล็กๆน่าจะโดนชะโดเอาไปแดกหมดแล้ว โอ้โอ้ ถ้าตรงนี้ไม่ติดอีกก็ ไม่รู้จะตกยังไงแล้ว <coughs> ไม่กิน ไม่กินเหมือนเดิม หาเหลี่ยมตก ยัดเข้าไปในรูนี้ได้ไหม ใส่เข้าไปใน ใบบัว โอเคนั้นทุกคนก็ น่าจะมีสักตัวมากิน เหยียบมันหน่อยดีกว่า มันดูแปลกๆ ช่างเถอะไปดีกว่า ก็ รอเหมือนเดิม รอจนกว่าจะถึงตอนเย็น ถ้าไม่ได้ปลาก็ไม่ได้ปลาแล้วไป ทำคลิปเลยเปื่อย จึงเป็นอะไรที่น่าเบื่อซะเหลือเกิน อยู่แต่บ้าน น่าเบื่อมาก หรือว่าจบคลิปเอาไว้แค่นี้ดี คิดแป๊บ ก็ ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้นะครับมาพบกันใหม่คลิปหน้านะฮะ บ๊ายบาย ต้องเอาเห็นหน้าไหมหรือว่าไม่ต้อง หรอกมั้ง บาย บาย ทุกคนอย่าลืมกดไลค์กดติดตาม และกด Subscribe ไว้ด้วยนะอย่าลืมกดแชร์ด้วยนะครับ กดกันหน่อยนะ ดูกันก็ไม่กดด้วย
ช่องอื่นด้วย